สวัสดีพี่น้องชาวเฟซบุ๊กครับ มาดูผลงาน ผลงานของครูเต้ยครับวันนี้ เมื่อกี้ครูเบิ้มพลาดไปหลุดไปวันนี้ดูครูเต้ยครับตัวนี้ โชว์ครับ <laughs> อันนี้อันนี้คือปลากดนะครับ
เออ
อันนี้คือปลากด ปลากดนะครับปลากด ดูตัว โอ้โหโคตรใหญ่ ขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะบอกว่าโคตรใหญ่
วัดกันตัวครับ
โอ้ วัดที่ตัวนะครับนี่ โห เมตร เมตรกว่าๆครับ
เป็นเมตรเลยครับ
เป็นเมตรครับปลากดนะครับเป็นเมตรจริงๆครับโอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับปลากดนะครับ
กดคังครับกดคัง
ปลากดคางปลากดคาง
กดคัง
นี่ครับผลงานครับโอเค สุดยอดครับ รายงานข่าวครับ นี่เป็นโฉมหน้าของปลากดนะครับที่คุณครูเต้ยได้ตกได้นะครับการออกทริปกับคุณครูเบิ้มในค่ำคืนวัน จันทร์นะครับวันนี้ นี่คือปลากดไม่ใช่ปลาฉลามนะครับ นี่คือผลงานของเรา ตัวใหญ่แง่ ตัวใหญ่มากครับดูจากตัวนะครับ นี่ทีนี้ แต่ไงลายกันลำบาก เราก็เลยหาที่อยู่ให้ปลาก่อนนะครับทีนี้ตัดสินใจใช้อ่างน้ำในห้องน้ำเป็นที่ปล่อยปลาเราจะปล่อยเขาก่อนคืนนี้ทีนี้มาดูนะครับตัวใหญ่มากนะครับ โอ้หนักมาก สิบกิโลไหมเนี่ยถึงไหม ถึงสิบนะเนี่ย
อืม
ทีนี้เราจะปล่อยนะครับทีนี้ตามมาดูตอนเราปล่อยให้มันลอยน้ำเลยนะครับ โอ้ย ไปลูก เอาขึ้นมาลง ไป เล่นน้ำไปเลยครับ นี่ครับ
โอ้เต็มอ่างครับ
เต็มอ่างเลยครับถามว่า ถ้าคุณไปเจอตัวอย่างนี้อยู่ในแม่น้ำคุณจะวิ่งหนีไหมผมจะวิ่งหนีเลยผมไม่เอาเลยนะครับผมกลัวว่าตัวมันใหญ่มาก นี่ครับเอาปล่อยให้เพื่อนอยู่ ให้รอดครับพรุ่งนี้จะให้เด็กมาดูครับฝีมือครูเต้ยสุดยอดมากเดี๋ยวไปดูปลาครูเบิ้มตัวใหญ่กว่านี้อีกครับ เข้าไปดู
I have these lucid dreams where I can.